ทวีคนเดิมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าเสียงกระเดาสู้ขู่ทุกคนครับพบพ่อพบเจอกัน นะครับกับตาวีอยู่ทางอำเภอชุมแพ นะครับมื้อนี้ถือโอกาสไทยทำคลิปของลุงส่งเจ้าของฉายาแตกบนแตกล่าง ดังระเบิดเปิดเพิ่ง ดังพี่น้องปันเสียงพุนะครับดังสนั่น ดันสนั่นเมืองพี่น้อง นะครับสำหรับลุงส่งบ่ธรรมดาเจ้าของฉายาแตกบนแตกล่างพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาของลุงส่ง นะวันนี้ถือโอกาสลงคลิปลุงส่งอยู่ทางอำเภอชุมแพ ให้พี่ให้น้องได้ชมน้ำกันนะครับลุงส่งส่งแนวทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ เรายังไม่มีเวลาลงให้นะครับก็ถือโอกาสลงอยู่ทางบกส.อำเภอชุมแพพลเมืองนาแน่นคือทางบ้านแอดพี่น้อง นะครับทางอำเภอชุมแพนี่เมืองใหญ่พี่น้อง นะครับเมืองใหญ่เมืองคนน้ำใจดีงามพี่น้องนะครับ2บกสบกสน้อยบกสใหญ่นะครับถ้าเปรียบเสมือนใดก็คือ ชุมแพเนี่ยเป็นตัวจังหวัดใดพี่น้องแต่เพิ่นยังบ่ทันอนุญาตอนุมัติพี่น้องนะครับใหญ่แท้กับเมืองชุมแพล่ะพี่น้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้ทุกคนที่เขามาติดตามรับชม นะค่อยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นำ คนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพพี่น้องหักกันแพงกัน นะครับก่อนจะเบิ่งตัวเลขของลุงส่งวันที่2สิงหาคม เป้าจ่าผ้าที่กันจักเล็กจักน้อยพี่น้องนะครับทำเวลาให้มันได้จัก10 นาทีเติมกันพี่น้องจักเล็กจักน้อยนะครับเอาพี่น้องสุขผู้ทุกคนนั่นแหละซอยแค่ให้นำนะครับสันตุตูนซาดเด็กน้อยนะครับทางอำเภอชุมแพคนพิการพี่น้องนะครับเอาฝากไว้นำลุงป้า เอาอาสุขผู้ทุกคนหักกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าจะถิ่มสิปากันไว้ข้างทาง นะครับคลิปนี้เป็นคลิปของลุงส่ง นะครับเจ้าของฉายาแตกบนแตกล่างสำหรับ ลาวพัฒนาวันที่2สิงหาคม 2561 นี่67 นี่คือมื้ออื่นได้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้ออื่นนี่เพิ่นจะแตกตัวใดรอเบิ่งรอชมน้ำกันนะครับผลงานของเพิ่นนี่ 90% นะครับ ลงมา สมมติว่าลงมาพี่น้องลงมา10งวดนี่แตก8งวดพี่น้องหลุดแค่2งวด นะของลุงส่งสำหรับลาวพัฒนาด้วยพี่น้องเด้อ นะครับลุงส่งเป็นคนน้ำใจดีพี่น้อง นะเป็นส่งแนวทางมาให้เพิ่นก็บ่ได้หวังสิ่งตอบแทนจากอย่างเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้พี่ให้น้อง FC นำกันให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องโศกพี่น้องหมาน นะไม่หวังเงินทองแต่อย่างใด นะครับหวังว่าพี่น้องพวกเขาอกเข้าใจนำกันด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ ผมก็เว้าให้มันได้เวลาเติมกันจักเล็กจักน้อยพี่น้องเพราะว่าการทำคลิปมันก็ใช้เวลาเนาะพี่น้องนะครับ ถ้าเฮามี อย่างดีๆมาเว้ามาเสริมเติมกันอย่างละเล็กละน้อยมันก็จะได้10 นาทีพอดีพี่น้องนะครับ ฝนฟ้าบ่อำนวยพี่น้องนะครับตกดีดี นะครับ ทั้งนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่คือเก่า เอาดีใจนำผู้ถือผู้โชคผู้หมานพี่น้องสำหรับ วันที่1 สิงหาคมผู้ใดโชคผู้ใดหมานดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อดีใจนำนะครับผู้ใดบ่โชคบ่หมานติดตามพ่อใหญ่วีคนเดิมไว้อีกคือเก่าพี่น้องนะครับเลขของตาวีคนเดิมหรือว่าพ่อใหญ่วีก็แตกที่14ตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมาก็แตกที่36ตรงๆงวดก่อนก็แตกที่89ตรงๆพี่น้อง นะครับเข้ามาเต็มๆพี่น้องนะครับเอานะครับฝากพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันนะครับกดกระดิ่งไว้กดติดตามไว้เพื่อว่าเป็นการพลาด ในการทำคลิปใหม่ๆพี่น้องก็จะได้เห็นทันทีลงปั๊บก็จะเห็น นะครับสำหรับของตาวีฟันที่1บน เลขวิ่ง1บนเลข7วิ่งล่างพี่น้องฟัน79 70พี่น้อง ไปออกเลขท้ายปั๊ดตูโตพี่น้อง70เลขท้าย3โต นะครับ79ก็ไปออกเลขท้าย3โตพี่น้อง ป๊ดพี่น้อง นะครับบัดนี้14เราออกข้างบนตรงตรงพี่น้อง ให้1บนนะครับฟัน14 15และ16แตกเต็มเต็มพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาพ่อใหญ่วีฟันที่3 37 39และ36ออก36นะครับงวดนี้ฟัน14 15 16ออกเต็มเต็มถ้าแม่นผู้บอกเป็นก็เหยียบขี่เต็มเต็มแล้วพี่น้อง <laughs> เต็มตีนเลย <laughs> เอาเว้าไปลำเวลาเว้าไปหัวไป เอาทำเวลาจากหาหน้าที่แล้วพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเลขของ ลุงส่งลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันบัดนี้พี่น้องนะครับจ่อจันเวลามาแล้วได้หาหน้าที่เบิ่งตัวเลขจาก2นาทีก็จะเว้ากันอีกจาก2นาทีก็จะครบ8-9นาทีพอดีก็จะอำลาพระจากพี่จากน้องในตัวไปนำนะครับ ครับนี่ก็คืองวดประจำวันที่2 สิงหาคม 2567 วันศุกร์พี่น้องเลขลาวพัฒนาของลุงส่งนะครับเจ้าของฉายาดังมาระเบิดเปิดเพิงนะครับดันสนานเมืองดันทั่วประเทศดัง ไปฮอดสวรรค์พี่น้องคือลุงส่งแตกทั้งบนทั้งล่างลาวพัฒนาของลุงส่งพี่น้องนะครับมาสดๆร้อนๆคือวันที่2 สิงหาคมคือมืออื่นพี่น้องแอดถือโอกาสรีบลงให้พี่ให้น้องได้ชมนำกันนะครับสำหรับลุงส่งแตกบนแตกล่างได้พี่น้องเด้อบ่ธรรมดาพี่น้อง นะครับสำหรับวันที่2เพิ่นให้วิ่ง5และ7ตัวเด่นตัววิ่งคือ5กับ7ได้พี่น้องเด้อครับสำหรับเลขหลักของลุงส่งก็คือ0 1 9 0 1 9นะครับเลขจับคู่นะครับมี50 59แล้วก็51นะครับสำหรับหลัก7ก็จะมี17 97แล้วก็70พี่น้อง นะครับตัวเน้นก็คือ50 59 17สำหรับเลข3ตัวก็จะมี0 5 9 0 5 9 5 1 7 5 1 7 7 1 7 7 1 7สำหรับเลข4ตัวมี5 0 9 5059 5059 5 0517 0517 5717 5717นะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ แอดถือโอกาสรีบทำคลิปลงคลิปให้พี่ให้น้องได้ชมนำกัน ทางบขส.อำเภอชุมแพคนละเมืองหนาแน่นพี่น้องนะครับชุมแพนี่เป็นเมืองใหญ่พี่น้อง เมืองใหญ่เป็นเมืองคนใจดี นะครับมี2บขส.บักใหญ่พี่น้อง นะครับผู้ใดมาบ่ถึงนี่ บ่เคยมาลงกับหม่องได้พี่น้องชุมแพ มันใหญ่พี่น้องนะครับ พี่น้องวิ่งหากับเกียรติด้วยพี่น้องเด้อบนล่างสำหรับลาวพัฒนาของลุงส่ง นำเสนอให้พี่น้องได้ชมนำกันบ่สนับสนุนพี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผม Thawi คนเดิมหรือพ่อใหญ่วีคนเดิมพี่น้องนำเสนอตัวเลขแนวทางนะครับตัวเน้นคือ50 59และ17พี่น้องนะครับ เอาเป็นยังไงพี่น้องเบื้องตัวเลขแล้วนะครับผู้มักก็ค่อยไปจัดเด้อผู้ขัดก็ค่อยไปผ่านนะครับผมเป็นเพียงแนวทางนำเสนอเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับอีพ่ออีแม่ไอ้น้องลุงลูกหลานทุกผู้ทุกคนเพียงเท่านั้น นะครับบ่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวใดแล้วก็บ่ได้ บังคับพี่บังคับน้องไปซื้อแล้วแต่พี่น้องมักพี่น้องมักก็ค่อยไปซื้อพี่น้องขัดพี่น้องก็ผ่านแค่นั้นนะครับขอบพระคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจจากป้าจากลุงจากพี่จากน้องนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องเฮาตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปพี่น้องนะครับ เอาฮักกันแพงกันพี่น้องนะครับอย่าติทิมติปากันไว้ ข้างทางผู้เดียวพี่น้องนะครับซอยกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพช่องกำพร้ากำพ้อยพี่น้องนะครับกำพร้าพ่อกำพร้าแม่อยู่กับป้ากับลุงอาศัยอยู่น้ำยาน้ำป่าลุงแก้มบ้านที่เฮือนเพิ่นอยู่นะครับถือว่าซอยคนพิการก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะหลายอันหลายอย่างนะครับ โรคภัยไข้เจ็บลุ่มล้อมนะครับอยู่ใน ก็ทุกคนมาพี่น้องนะครับเข้ากับ เรียกเกิดก็ได้นะครับเรียกเกิดบ่ได้จักอย่างนะครับถ้าเขาเรียกเกิดได้ก็สิดีเนาะพี่น้อง นะครับบ่มีผู้ใดอยากเกิดมาจนบ่มีผู้ใดอยากเกิดมาเป็นคนพิการ นะครับแต่มันเรียกบ่ได้พี่น้องนะครับเนาะก็ยังดีได้เกิดมาเป็นคนนะครับก็ยังดีได้มีชีวิตเว้าอยู่กับพี่กับน้องอยู่เท่าสมือนี้อยู่แต่ยีแต่ก่อนว่าจะตายนี่จากพี่น้องแล้วนอนติดเตียงพี่น้องนะครับฟื้นขึ้นมาได้ก็เลยต้องมาพูดมาทำคลิปให้พี่น้องได้ชมนำกัน นะครับเอานะครับท้ายคลิปอำลาพระจากพี่จากน้องขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิได้มีมาบ่พอได้ก็ขอให้ได้บ่พอมีก็ขอให้มีบ่เหี่ยวเฮงก็ขอให้เฮง นะครับขอให้พี่น้อง ประสบแต่ความเจริญที่เขามาติดตามรับชมนะครับสำหรับผม Thawi คนเดิมหรือว่าพ่อใหญ่วีคนเดิมคนผู้นี้คนผู้เก่าคนผู้ให้คนเว้าหลายขอยุติคลิปไว้เพียงแค่นี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีสุขุทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ